การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นพิเศษตอนเดียวจบ ตอนชีวิตรักคาซึเอะ หนอยพวกเหนียวหนี้กู้แล้วก็ไม่ค่อยจะจ่ายกัน ดูสิต้องให้เศรษฐีเงินกู้อย่างฉันต้องมาทวงสองเที่ยวสามเที่ยว เฮ้ยคุณลุงคะยายเจเนี่ยขูดรีดชะมัดเลย
นั่นน่ะสิ ช่วงเนี้ยขายของก็ไม่ค่อยจะดี คิดดอกก็โหด
ว่าก็ว่าเถอะลุง ฉันว่านะไอ้พวกขูดรีดขนาดเนี้ย เดี๋ยวก็กรรมตามทันเองล่ะ นั่นน่ะสิพี่ ฉันก็ว่างั้นล่ะ
อุ๊ยคูซุโอะคุงมารับฉันเหรอจ๊ะ
ใช่แล้วล่ะครับ คาซึเอะที่รัก
แหมคูซุโอะคุงแฟนฉันเนี่ยทั้งน่ารักแล้วก็ใจดีกับฉันมากเลย
ถ้าอย่างนั้นคาซึเอะก็ให้ผมสักหมื่นสองหมื่นเยนสิครับ แล้วผมคนเนี้ยจะน่ารักยิ่งขึ้นไปอีก
แหมแค่นั้นเองเพื่อคูซุโอะคุงขนหน้าแข้งฉันไม่ร่วงอยู่แล้วจ้ะ
โอ้โห ดูนางสิ เปย์ผู้ชายซะ ระวังเถอะ
<laughs> วันเนี้ยเมียหน้าโง่ของผมมันเปย์เงินมาให้เพียบเลย ก็เลยมีเงินมาถลุงที่บ่อนซะเยอะ
ยินดีด้วยก็ขอให้มือขึ้นแล้วกันนะนายคูซุโอะ
<laughs> มือชั้นนี้แล้วแน่นอนอยู่แล้วครับ
คูซุโอะฉันน่ะหมดตัวแล้วนะก็นายเล่นขออย่างกับฉันพิมพ์แบงค์ได้สักขนาดนั้นน่ะ
อะไรนะ หมดตัวแล้วงั้นเหรอ งั้นผู้หญิงอย่างเธอ มันก็หมดประโยชน์แล้วคาซึเอะ
คูซุโอะนายพูดแบบนี้ได้ยังไงที่ผ่านมานายไม่รักฉันเลยงั้นเหรอ
<laughs> ฉันก็รักแค่เงินของแกเท่านั้นแหละ ในเมื่อแกหมดตัวแล้ว เราก็เลิกกัน
ทำไม คูซุโอะนายใจร้ายจริงๆพังพังหมดแล้วฉันไม่เหลืออะไรเลย เสียเงินไปตั้งเยอะแถมยังต้องเห็นมันอยู่กับผู้หญิงคนใหม่ รีบเดินดีกว่าปิดตาเอาไว้ฉันไม่อยากเห็น
คูซุโอะฉันไม่ไหวแล้วนะ ตั้งแต่นายอยู่กับฉันมา งานการนายก็ไม่ทำ ค่าบ้านนายก็ไม่ได้เสีย ข้าวปลาอาหาร นายก็กินอยู่ฟรี
ทำไม ฟูรุกะ นี่เธอจะเลิกกับฉันหรือไง
ก็ใช่นะสิ ฉันคิดว่าพวกเราควรเลิกกัน
<laughs> เรื่องอะไร ถ้าเธอจะเลิกกับฉันนะนะ ก็หาเงินมาให้ฉันหนึ่งล้านเยนสิฟูรุกะ รับรองว่าฉันจะตัดขาดกับเธอเลย
มันจะมากไปแล้วนะคูซุโอะได้ ฉันจะบอกความจริง
ความจริงอะไรของเธอไม่ทราบ
ก็ความจริง ฉันไม่ใช่ผู้หญิง ฉันเป็นสาวรุ่น นายไม่ได้สังเกตท่ายืนฉันหรือไง
ฮะ เรื่องจริงเหรอ
ใช่ รู้แล้วก็เลิกเลิกกับฉันไปซะ แล้วถ้านายไม่เชื่อนะ ฉันจะให้ดูหลักฐาน เห็นหรือยังว่าฉันมีซิกแพค เซเว่นแพค
ฟูรุกะทำไมไม่บอกฉันตั้งแต่แรก ถ้าฉันรู้ว่าเธอเป็นแบบเนี้ย ฉันจะเป็นฝ่ายเปย์เงินให้เธอเอง
เดี๋ยวนะ หรือว่านายจะเป็นวายงั้นเหรอ
ก็ใช่นะสิ ฟูรุกะที่รักของผม
ไงมันกลายเป็นแบบนี้
แม่เจ้า แบบนี้คาซึเอะก็คงไม่ต้องปิดตาอีกแล้ว ขอบคุณนะคะ ถูกใจสาววายยิ่งนัก แหม มาอย่างเศร้าจบอย่างพีคเลยนะคะ วันนี้ช่วงดึกไม่มีนะ เพราะว่าช่วงกลางวันพี่เดินทางไปเอาโล่มา ฝาก Subscribe และกระดิ่งช่องเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย